สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวย พาทุกคนมาชิมไอ้นี่เลย หอยนางรมนะคะทุกคนนี่หอยนางรม แกะมาทั้งหมด1 2 3 4 5ตัวนะคะ เหลืออีก6ตัว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยอันนี้คือพริกเผา แบบ ของ ประเทศจีนหรือเปล่าหมวยก็ไม่แน่ใจอ่านไม่ออกเวียดนามมั้งเวียดนามหรือจีน แล้วเราก็จะมาใส่ หอม ทอดนะคะ โอเคแล้วก็ เราจะบีบมะนาวลงไป ไม่ใช่มะนาวเขาเรียกอะไรอะเลมอน มะนาวไม่มีค่ะใช้เลมอนแทน ใส่เลมอนเข้าไปเยอะๆเลย โอ้ โอเคได้แล้วทุกคน แล้วทีนี้ก็จะ แกะกินเลยคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ นี่โห เอาแบบ คำใหญ่ๆไปเลย ฝนตกนะคะทุกคนเสียงอาจจะเบาไปนิดนะ ฝนก็ตกวันนี้ทั้งเกือบทั้งวันเลยอะ ฝนดีมากวันนี้ โอเคยัง ขึ้นมา เดี๋ยวต้องใช้มีดช่วยหน่อย มีดปาดหน่อย ยังติดอยู่ โอ้ย <laughs> ร่วงหมด <laughs> ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้ว นี่เลย นี่นะคะ อร่อย อร่อยมากเลย อันนี้ก็เป็น ผักชีหลังบ้าน กระดาษไปวางไว้ข้างหน้า <laughs> อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ นี่คือการกิน หอยนางรมในรอบ เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งนานมากแล้วทุกคนจำรสชาติไม่ได้อ่ะกิน นานมากๆเลย ตัวนี้ เหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ กินอะไรอ่ะตรงนี้ แกะก่อนดีกว่า <laughs> มีตัวเล็กๆอยู่ข้างใน เนี่ยค่ะ โอเคนะ แล้วทีนี้หมูก็จะใส่พริก เผา บีบมะนาว ไม่ใช่มะนาวเลมอน แล้วก็หอม หอมทอด แล้วก็ตักกินกันเลยจ้า นี่นะคะ ก็จะขอ กินผักแก้มหน่อย ต้นหอมแล้วกัน เอาเป็นต้นหอมแก้ม โอเคเลย ตอนแรกนึกว่าเขาจะคาวนะ ไม่คาวค่ะทุกคน โอเคเลย กินแบบนี้โอเค แตงโม Vill smaka ostron?
Ja.
<laughs> Ja, när man inte har krydda på.
Ja.
Det smakar sådär. Vill ni smaka ostron?
Nej, aldrig.
Vattenmelon.
Nej.
Jättegott. Vi ser. Titta här.
Nej. Ja, har jag.
Vill du se? Jag äter.
Äckel snor.
Nej.
Jo.
Inte när man har krydda på.
Nej, jag vill inte ha det. Usch.
Säkert.
Ja, men jag hatar musslor.
Nej, gott.
Jag prövade i Thailand, jag höll på att spy. Det var så konstig smak.
Så.
Äckligt. Usch.
Nej, det är bra det. Krydda. Så. ลูกชายมา ไม่ชอบกินก็บอกไม่อร่อย โอ้ยหล่น อร่อย กินเลยจ้า นี่นะ แกะยากอะเนาะ บางตัวแกะไม่ได้อะ ตัวเนี้ยแกะยาก แกะได้5ตัวทุกคน <laughs> แกะได้ทั้งหมด5ตัว โอเค ผักชี ต้นหอม มา แก้ม นี่เลยจ้า โอเค หอยนางรม ostron อืม อืม ผักปลูกเองหลังบ้านนะคะ ใช้ได้ ยังเหลืออีก 1 2 3แกะไม่ได้อีก5ตัว ไม่ใช่สิ แกะไม่ได้6ตัว เดี๋ยวหมวยจะเก็บไว้ให้แม่กินด้วยนะ ให้แม่ชิมพรุ่งนี้ แล้วแม่อยากจะกินเนาะ แม่ชอบดูวิดีโอของหมวยแล้วก็ <laughs> อยากจะกินอะไรเงี้ย เก็บไว้ให้แกกินด้วยนะคะ อ่ะ เอาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ แล้วที่เหลือหมวยจะเก็บไว้ให้แม่ชิม แกะก่อน แล้วก็ เลมอน พริกเผา หอม นี่คำโตๆใหญ่ๆไปเลยจ้า ขอผักด้วย เป็นผักชีแล้วกัน ผักชีสดมากเลย อร่อย อร่อย กินไปทั้งหมด4ตัว มาชิมแตงโมให้ดูนะคะ แตงโมหวานมาก แตงโมหวานหวานจ้า หัวจะไม่ <laughs> หั่นนะ ใช้ช้อนตักเอาเลย ตอนเด็กๆนะคะ เมื่อก่อนน่ะ สมัยเด็กๆหัวใช้ช้อนตักเอาเนี่ย เขาเรียกว่า ย้อนรอยอดีต <laughs> สมัยเด็ก ตักเอาเลยค่ะ คือ ผ่าแตงโมนะคะ ครึ่งลูกอะนะ แล้วก็เอาช้อนมาตักกินเลยอะ หวานฉ่ำ แตงโม อร่อยมากเลย อร่อยมาก เดี๋ยวหมวยจะเก็บไว้ให้แม่ชิมนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะมานะ มา ที่นี่นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของหมวยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย หน้าตา